อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตครับชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะครับขึ้นอยู่กับเราออกแบบซึ่งสามารถออกแบบได้ทั้งในปัจจุบันชาตินี้และในภพชาติต่อไปครับในวันนี้ครับดำเนินรายการโดยคุณสุชาดาระยะอินและผมรณกร อินคำชัยครับ
ค่ะ ก็เป็นรายการผู้ออกแบบชีวิต on Zoom นะคะช่วงนี้นะคะ
ครับ
ต้องบอกเลยค่ะว่าในทุกๆสัปดาห์นะคะ เราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิต เรื่องราวการสร้างบารมีที่ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพัน กับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงค่ะ โดยวิทยากรนั้นก็มาจากหลากหลายวงการอาชีพนะคะ ที่จะได้มาสัมผัสถึงเรื่องราวที่เป็นต้นบุญต้นแบบ และที่สำคัญค่ะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
ซึ่งวิทยากรรับเชิญของเรานะครับก็มีหลากหลายสาขาอาชีพครับแต่วันนี้วิทยากรที่เราได้กราบอาราธนามานะครับท่านมีอาชีพที่ถือได้ว่าสูงส่งทีเดียวและเป็นชีวิตที่เราจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านนะครับนั่นก็คือชีวิตสมณะนั่นเองโดยพระอาจารย์รูปนี้ครับท่านก็ได้สร้างความสว่างไสวนะครับเป็นส่งเสริมศีลธรรมในจังหวัดลพบุรีด้วยเดี๋ยวเราจะได้มาฟังกันว่าเรื่องราวของท่านกว่าที่จะได้มาพบกับเส้นทางสายนี้เป็นอย่างไรและจะต้องอาศัยกำลังใจใดบ้างในการสร้างบารมีนั่นเองครับ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ขอกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ พระวัชรธิตสังวโร ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดลพบุรี และประธานสงฆ์ธุดงคสถานเมืองลพบุรี กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นมัสการครับ
ขอเจริญพร
ครับ
พิธีกรทั้งสองนะครับแล้วก็เจริญ ผู้อยู่บนทั่วโลกเลยนะครับ
ครับนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพนะครับเห็นใบหน้าของพระอาจารย์หลายๆท่านนะครับก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับการที่ท่านเนี่ยเคยเป็นผู้สร้างเครือข่ายให้กับเยาวชนคนเก่งและดีด้วยนะครับพระอาจารย์ครับเดี๋ยวก่อนที่จะได้ไปถึงเรื่องราวตรงนั้นนะครับอยากกราบเรียนขอความเมตตาพระอาจารย์ได้เล่าถึงประวัติส่วนตัวแล้วก็กว่าที่จะมาสู่เส้นทางของการสร้างบารมีเนี่ยในช่วงวัยเยาว์เป็นอย่างไรแล้วก็มีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับพระพุทธศาสนาบ้างครับพระอาจารย์ครับ
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ขอเจริญพรนะ ก็ชีวิต ในวัย ในวัยเด็กนะครับก็ จริงๆหลวงพี่เป็นลูก คนจีนนะครับเป็นครอบครัวคนจีน ก็โยมพ่อโยมแม่นี่ก็ปลูกฝัง เรื่องเรื่องของประเพณีนะของคนจีนล้วนๆเลย
ครับ
นะครับแต่ว่ามีความโชคดีอย่างนึงคือ
อืม
โยมพ่อโยมแม่หลวงพี่ก็ปลูกฝังเรื่องของ การทำบุญในทางพุทธศาสนา
ครับ
ที่บ้านหลวงพี่ก็จะใส่บาตรทุกเช้าเลยหลวงพี่ตอนเด็กๆก็จะเดินตามโยมแม่มาใส่บาตรตอนเช้าทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งคือ ที่บ้านหลวงพี่จะไหว้เจ้านะครับ
อืม
แต่ไหว้เจ้าไปลงเจถือศีลนะฮะช่วงเด็กๆจะจะทำแบบนี้เป็นประจำเลยนะครับ ก็ถูกปลูกฝังแล้วก็เรื่องของ ความเป็นอยู่ นะตอนช่วงวัยเด็กเนื่องจากที่บ้านของพี่ก็เคยเป็นครอบครัวที่ยากจนมาก่อนเนาะแล้วก็
อืม
ครอบครัวที่บ้านก็ ประกอบสัมมาชีวะแล้วก็ทำมาหากินตามภาษาของชาวโลกทั่วไป ก็จะสอนลูกๆนะครับทุกคนนะให้มีความขยันแล้วก็มีความรับผิดชอบ โดยเฉพาะเรื่องของความกตัญญูความขยัน แล้วก็ความตรงต่อเวลา ก็ที่บ้านของพี่จะสอนแบบนี้ นะครับครอบครัวคนจีนนะครับ แต่มีอย่างนึงคือเวลาเขามีมีความทุกข์หรือว่าอยากหาที่พึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้เนาะในครอบครัวก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นที่พึ่งที่แท้จริงนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะไปไหว้เจ้านะครับซะส่วนใหญ่เลย
อืม
ก็ชีวิตจะวนเวียนอยู่กับเรื่องการทรงเจ้านะครับที่คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าที่ตอนเด็กๆมี อัธยาศัยนิดนึงคือ เรา มีคำถามนะขึ้นมาในใจตอนเด็กๆนะครับ ก็ มีคำถามว่าเอ๊ะเราเกิดเกิดมาทำไมนะครับ
อืม
อะไรคือเป้าหมายชีวิต แต่ก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่า ทำไมถึงมีคำถามนี้เกิดขึ้นมา ครับก็คงจะมารู้คำตอบในภายหลัง
อ
อืม
ครับ
ืมเจ้าค่ะ
สาธุครับ
ช่วงเด็กๆก็จะประมาณนี้ครับก็เรียนส่วนใหญ่เป็นเด็กเรียน
อืม
ก็ที่บ้านก็จะสอนให้เรียนเก่งๆ โตขึ้นก็จะได้มีหน้าที่การงานที่ดี จะได้มาตอบแทนนะ ตอบแทนพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่ตามภาษาชาวโลกทั่วไปนะนี่คือชีวิตตอนวัยเด็ก ครับก็เจริญพรครับ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ และในส่วนของการที่ได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกาย ได้มาเข้ามาสู่เส้นทางการสร้างบารมีได้อย่างไรเจ้าคะ หรือว่ามีใครเป็นกัลยาณมิตรเจ้าคะ
ก็ หลวงพี่โชคดีอย่างหนึ่งคือหลวงพี่ได้เข้าวัดตอนเรียนอยู่ชั้นม สี่ ตอนนั้นก็คือจากคำถามสองสองข้อเมื่อกี้นะว่าเราเกิดมาทำไม
ครับ
อะไรคือเป้าหมายชีวิตนะหลวงพี่ก็ได้มีโอกาสไป นั่งสมาธิมาก็หลายวัดอยู่นะฮะ
อืม
แต่ก็พอดีว่ามี โยมพี่ชายนะครับเป็นกัลยาณมิตรพี่ชายก็ชวนหลวงพี่มาตอนนั้นมีปฏิบัติธรรมพิเศษนะครับเป็นคอร์สปฏิบัติธรรมศุกร์เสาร์อาทิตย์ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่จังหวัดอุทัยธานี ก็เป็นของวัดเราเนี่ยนะฮะที่ก็ไปลองเข้า ปฏิบัติธรรมดู ก็นั่งแล้วรู้สึก ชอบมากเลย
อืม
เพราะไปนั่งแบบอื่นมารู้สึกนั่งยากจังเลยแต่พอ
อืม
อืม
มานั่ง ในแบบของหลวงพ่อนี่รู้สึกว่ามันทำได้แล้วก็ง่ายด้วยนะครับแต่ก็ไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้จักหลวงพ่อนะครับ พอตอนที่นั่งรถจำได้ว่าตอนที่นั่งรถกลับมาจากปฏิบัติธรรม อยู่ดีๆมันก็มีความคิด แวบขึ้นมาว่าเอ๊ะเรา ถ้าเราเรียนจบนี่เราอยากบวชดีกว่าเนี่ย
อื
อืม
ม
ถ้าบวชนี้จะบวชจะบวชไม่สึกเลย
โอ้สาธุ
ก็แปลกเหมือนกันนะว่าทำไมถึงมีความคิดตรงนั้น
ครับ
แล้วก็พอจบ คอร์สตรงนั้นก็ได้มีโอกาสมาวัดพระธรรมกาย โยมพี่ชายเนี่ยหลวงพี่ โยมพี่ชายของพี่พามาวัดพระธรรมกายตั้งแต่หลวงพี่อยู่ม สี่
อืม
ก็ได้มาบูชาข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน
ครับจากที่ที่ได้ฟังพระอาจารย์แล้วก็คือพระอาจารย์เกิดความสุขที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมหรือว่านั่งสมาธินั่นเอง แต่ว่าพอมีจังหวะที่พี่ชายที่เป็นกัลยาณมิตรเนี่ยครับได้พาพระอาจารย์มาที่วัดพระธรรมกาย ความรู้สึกตอนนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็บรรยากาศโดยรอบของวัดพระธรรมกายตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
ในตอนนั้น ย่างก้าวแรกที่ได้เข้ามาที่วัดของเรานะครับตอนนั้นหลวงพี่ชอบมากๆเลยคือเรื่องของความสะอาด
อืม
กับความเป็นระเบียบ ตอนนั้นคิดในใจว่าไม่เคยเจอวัดไหนที่สะอาดแบบนี้มาก่อนเลย
อืม ครับ
แล้วก็พอเดินเข้ามานะครับร่วมพิธีกรรมเห็นแต่คนใส่ชุดขาวเต็มไปหมดเลยรู้สึกประทับใจมากๆเลยแล้วก็ รู้สึกเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ แล้วก็ มีบรรยากาศของการปฏิบัติธรรม แล้วก็เหมือนเหมือนได้กลับมาในสมัยพุทธกาลจริงๆเลยในในตอนนั้นนะความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วก็พอเดินเข้าไปในวัดก็ได้คำตอบสองข้อที่หลวงพี่มีคำถามในใจครับคือเราเกิดมาเพื่ออะไร
อืม
อืม
ก็ไปเจอที่ซุ้มประตูอ๋อเราเกิดมาสร้างบารมีนี่เอง แล้วก็ไปเจออีกด้านหนึ่งก็เขียนว่าธรรมกาย คือเป้าหมายชีวิต
ครับ
ก็เลยรู้สึกโอ้สองคำนี้ ให้คำตอบเราได้ชัดเจนมาก
อืม
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจว่า ทำไมเราถึงเกิดมาสร้างบารมี แล้วก็ยังไม่รู้จักคำว่าธรรมกายนะครับ
อืม
แต่ มีความรู้สึกลึกๆในใจว่า ชอบสองคำนี้มากเลยแล้วก็รู้สึกคุ้นคุ้นกับสองคำนี้มาก แล้วพอตอนที่ได้ได้เข้ามานั่งสมาธิในสภาตอนนั้นเป็นสภาจากเนาะ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อนำนั่งสมาธิ ตอนนั้นฝ่ายนำนั่งอ่าไม่ใช่ฝ่ายขออภัยเป็นเสียงหลวงพ่อนำนั่งตอนนั้นท่าน กำลังเล่าเรื่องพระบรมพุทธเจ้าพอดีเลย
อ๋อ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ รู้สึกไม่เคยได้ยินนะฮะคำนี้แต่รู้สึกว่า
ครับ
เนี่ยแหละใช่เลยครูบาอาจารย์ของเรา แล้วก็สามารถนั่งธรรมะตอนนั้นนั่งได้ได้ค่อนข้างโอเค รู้สึก
สาธุ
สบายตอนนั้นนั่งแล้วสบายมีความสุข แล้วก็อยากจะมาวัดเนี่ย นะอยากจะมาวัดเนี่ยบ่อยๆเลยครับในช่วงนั้น
เจ้าค่ะ แล้วพระอาจารย์ได้มีโอกาสมาวัดอีกเมื่อไหร่ แล้วก็เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ หลังจากการที่แบบมาวัดครั้งแรกแล้วสานต่อความตั้งใจของเราในการที่จะมาปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะเพิ่มเติมยังไงบ้างเจ้าคะ
ก็หลังจากนั้นก็นึกในใจว่าอยากจะมาบ่อยๆ นะฮะแต่ว่าเนื่องจากบ้านอยู่สมุทรสงคราม เลยมาบ่อยไม่ได้
เจ้าค่ะ
เลยพอเรียนจบม หก ได้เข้า มหาวิทยาลัยปีหนึ่ง นะตอนนั้นก็ อธิษฐานเลยครับว่าขอให้ ได้มหาวิทยาลัยที่ใกล้วัดที่สุด
อ
อื
ื
ม
ม
ได้มาสร้างบารมีง่ายๆไม่มีอุปสรรคเนาะ
ครับ
ก็ปรากฏว่า ผลเอ็นติดที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
โอ
อืมสาธุใกล้วัดจริงๆด้วย
้สาธุเจ้าค่ะใกล้มากๆเลยเจ้าค่ะ
ได้
<laughs> ครับ
เลย ตามที่อธิษฐานไว้เป๊ะเลยนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็ตอนนั้นได้มีโอกาสบวชสามเณรแก้ว นะฉลองเจดีย์ครั้งที่หนึ่งด้วย
โอ้
นะครับ
อืมประมาณปีสี่
สาธุ
ก็เอาบุญมาฝากด้วยนะครับ
สาม สาธ
สาธุเจ้าค่ะ
ุ โอ้เส้นทางของพระอาจารย์เนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับด้วยความที่เกิดขึ้นจากการที่มีความสุขภายในที่ได้ปฏิบัติธรรมจนกระทั่งหล่อหลอมมาในเส้นทางของการเป็นเยาวชนคนเก่งและดีเนาะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยครับช่วงนั้นพระอาจารย์ได้ทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวอย่างเช่นชมรมพุทธศาสตร์หรือชมรมที่เกี่ยวข้องกับ วี พี อะไรแบบนี้บ้างไหมครับพระอาจารย์ครับ
ก็พอเข้ามหาวิทยาลัยได้ ตอนนั้นเป็นช่วงเปิดโลกกิจกรรมฮะ
ครับ
หลวงพี่เลือกแค่ชมรมเดียวนะก็คือชมรมพุทธ
โอ
อื้ มสาธุ
ชมรมพุทธที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่คือเป็นของวัดเรานะครับ
อืม
หลวงพี่ก็เดินตรงดิ่งเข้าไปเลย แล้วก็ไปสมัครชมรมพุทธที่แรกเลย
อืม
นะครับแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาคือ เข้าชมรมตลอดทุกวันเลย ก็คือเรียนเสร็จปุ๊บก็เข้าชมรมไปสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นไปช่วยพี่ๆเขาจัดกิจกรรมตักบาตรทุกวันพฤหัส
อืม
นะแล้วก็จัดงานไหว้ครูงานปล่อยปลาทุกกิจกรรมคือร่วมท
อืม
สาธุ
ุกงานเลย นะครับ
อืม
พูดพูดได้ว่าคืองานสร้างบารมีเป็นงานหลักนะก็เรื่องเรียนเป็นงานรองเลยตอนนั้น
โอ้โห
เข้าใจความรู้สึกเด็กชมรมพุทธนะฮะเวลาที่จัดกิจกรรมเนี่ยเราจะมีความสุขนะฮะพระอาจารย์ครับตอนที่อยู่ชมรมพุทธเนี่ยเราจะมีความสุขมากๆเลยทีเดียวแต่ว่าสุดท้ายก็คือพอพระอาจารย์ได้ทำจุดจุดนั้นเนี่ยคุณสุชาดาอยากจะถามอะไรพระอาจารย์เพิ่มเติมฮะ
ก็จะถามต่อว่าพระอาจารย์เนี่ยพอได้มีโอกาสทำกิจกรรมต่างๆนานาแล้วต้องถามเลยว่าที่บ้านเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนแรกบอกว่าเป็นครอบครัวของชาวชาวจีน
ครับ อืม ชาวจีน
ซึ่งอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องราวของการ เอ่อ เป็นวัฒนธรรมชาวพุทธมากมายตรงนี้เจ้าค่ะ พระอาจารย์ที่บ้านของพระอาจารย์เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ เข้าใจหรือว่าสนับสนุนพระอาจารย์หรือเปล่าเจ้าคะ
มีแรงเสียดทานไหมเนาะต้องถามเลยเนาะครับ
ก็ ต้องบอกเลยว่า
ครับ
ค่อนข้างได้รับแรงเสียดทานพอสมควร
อืมครับ
เพราะว่าหลวงพี่ตอนนั้นไม่ค่อยกลับบ้านเลย
อืม
ครับ
อ๋อเจ้าค่ะ
<chuckles>
ไปแต่วัดโยมพ่อบอกว่าไม่ยอมกลับบ้านเลยนะทำไมไปแต่วัดนะครับ
ครับ
อืม
ทำไมไม่มาช่วยงานบ้านบ้างนะแต่หลวงพี่ก็กลับกลับไปนะฮะแต่ว่ากลับไปแค่อ่าในช่วงจำเป็นนะฮะ
อืม
อันนี้ถ้าพูดตามตรงตอนนั้นตอนเรียนอยู่เนาะเราก็ไม่ค่อยมีปัจจัยกลับบ้านไปครั้งหนึ่งก็เราก็ไปขอปัจจัยโยมพ่อโยมแม่
อ
อืืม
ม
แต่ว่าของมานี่คือของมาทำบุญนะฮะ
อืม
เราแบ่งส่วนหนึ่งมาใช้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งมามาทำบุญที่วัดตอนแรกเขาไม่เข้าใจเราก็แอบแอบทำไปก่อนแล้วก็เราก็อธิษฐานไปเรื่อยๆว่าให้เขา
อืม
อืม
เข้าใจสักวันหนึ่งขอให้เขาเข้าใจหลวงพี่ทำอย่างนี้
อืม ครับ
นะครับ
ดังนั้นต้องกราบเรียนถามต่อเลยว่าแล้ววิธีการที่ทำให้พระอาจารย์เนี่ยทำให้ครอบครัวเนี่ยเข้าใจ พระอาจารย์ทำอย่างไรครับแล้วใช้เวลานานมากไหมครับพระอาจารย์กว่าที่ครอบครัวจะเข้าใจเรื่องการสร้างบารมีของพระอาจารย์เนี่ยครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนเรียนอยู่จนกระทั่งบวชแล้ว
อืม
หลวงพี่บวชมาตอนนี้เข้าพรรษาที่สิบเจ็ดต้องบอกว่ากว่าที่บ้านจะเข้าใจต้องสิบกว่าพรรษานะ
อ
อืมื
ม
กว่าจะเข้าใจเพราะว่าที่เข้าใจมากๆเลยคือตอนที่หลวงพี่มาสร้างศูนย์
อ
ครับ
เขาถึง
ืม
เขาถึงเข้าใจมากขึ้น
อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้ไม่มีแรงต้านแล้วตอนนี้มีแต่อนุโมทนา
อืม
โอ้
อืม
ครับ
สาธุ
สาธุทีนี้ต้องถามว่าพระอาจารย์ได้พอเรียนจบแล้วเจ้าค่ะตัดสินใจบวชในทันทีเลยหรือเปล่าหรือว่าเข้ามาบวชในโครงการอะไรอย่างไรแล้วก็ชีวิตสมณะที่พระอาจารย์ตั้งใจใฝ่ฝันเอาไว้ตั้งแต่ชั้นมัธยมเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ตอนอยู่ปีหนึ่งหลวงพี่ก็ได้มาอบรมธรรมทายาทภาคฤดูร้อนตอนนั้นรุ่นยี่สิบเก้าครับตอนนั้นหลวงพี่ยังเป็นสามเณรอยู่นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าหลวงพี่ก็แอบหนีมาบวช
อ๋อครับ โอ้โฮ
<laughs>
ครับ
ว่าโยมพ่อไม่ให้บวชนะฮะ
อื ม
แต่หลวงพี่ก็ทิ้งจดหมายแล้วก็หิ้วกระเป๋าออกมาเลยนะครับแต่ก็บอกโยมพี่ชายเอาไว้ว่าขอมาบวชธรรมทายาทนะแล้วบวชเสร็จก็จะกลับไปไม่อยู่ยาวแน่นอนนะครับ
อืม อืม อืม
พอได้ได้บวชตอนนั้นก็ตั้งใจว่าเรียนจบปีสี่ปุ๊บก็จะบวชเลย
อืม
ก็พอจบปีสี่ก็ได้บวชจริงๆครับพอรับปริญญาเสร็จหลังจากนั้นไม่นานก็ได้บวชเลยนะครับ
อืม
ก็บวชอยู่ที่บ้านก่อนนะครับตอนนั้นหลวงพี่บวชที่วัดใกล้บ้านเพราะตามประเพณีของที่บ้านคือให้ลูกชายทุกคนบวชแต่ว่าบวชที่วัดใกล้ๆโยมพ่อโยมแม่จะได้ใส่บาตรได้หลวงพี่ก็เลยอยู่วัดข้างข้างบ้านก่อนครับเดือนหนึ่ง
อืม
โปรดโยมพ่อโยมแม่ให้ใส่บาตรให้ที่บ้านได้ทำบุญ พอครบหนึ่งเดือนปุ๊บหลวงพี่ก็ย้ายมาจำพรรษาที่วัดพระธรรมกายตอนนั้นรุ่นเข้าพรรษาปีสองห้าสี่เจ็ด
อืม
นะครับก็คือตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่ได้กลับบ้านเลยครับอยู่ที่วัดของเรายาวเลย
เจ้าค่ะ
ครับ
นะจนถึง
อืม
โอ้สาธุครับพระอาจารย์ครับ
เจ้าค่ะ ทีนี้ต้องถามเลยว่าบทฝึกชีวิตสมณะที่วัดพระธรรมกายเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะพระอาจารย์
อืม ใช่ ต้องกลับเรียนถามอีกคำถามหนึ่งเลยนะคุณสุชาดาว่าแล้วความสุขแบบพระซึ่งถ้าชาวโลกทั่วๆไปจะไม่ค่อยเข้าใจแต่อยากให้พระอาจารย์ได้อธิบายคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมตอนนี้ว่า
อืม
สุขแบบพระเนี่ยสุขอย่างไรและสุขมากกว่าการสุขแบบทางโลกโลกยังไงครับพระอาจารย์
จริงๆหลวงพี่มีความรู้สึก อยากบวชมาตั้งนานแล้วนะเพราะว่าหลวงพี่เห็นชีวิตของ
ครับ
โยมที่บ้านเนี่ยเอาดูใกล้ตัวที่บ้าน ทั้งพี่น้องแต่ละคนเวลามีครอบครัวแล้วรู้สึกว่าทำไมปัญหามันเยอะจังเลย
อ
อืมื
ม
ปัญหาครอบครัวปัญหาลูก ปัญหาเรื่องการเงินเรื่องการทำมา ทำมา ประกอบอาชีพปัญหาเยอะแยะเลยก็เลยรู้สึกว่าเรา เราอยากจะบวชเพราะว่าการบวชน่าจะเป็นทางที่ปลอดกังวล แล้วก็น่าจะมีความสุขอะไรที่มันมันมากกว่าการอยู่ทางโลก
อืม
ก็เลยเข้ามาบวชที่วัดพระธรรมกาย จริงๆประทับใจตั้งแต่มาอบรมธรรมทายาทตอนปีหนึ่งนะ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นการอบรมที่ค่อนข้าง เคร่งครัดนะแต่ว่าไม่เคร่งเครียด
อืม
รู้สึกว่าเราเราได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ฝึกตัวเองได้อย่างเต็มที่มีความรู้สึกว่ามันได้เป็นพระแท้จริงๆ
อืม
เพราะว่าบทฝึกแต่ละอย่างนี้มาจากพระเดชคุณหลวงพ่อทั้งสองของเรา รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึก ปลอดกังวลแบบที่ไม่เคยเจอในทางโลกอะครับ
อืม
ก็ยิ่งได้มานั่งสมาธิก็เลยทำให้รู้ว่าความสุขภายในมันมีจริงนะ แล้วก็มันเป็นความสุขที่ทดแทนการใช้ชีวิตทางโลกได้แล้วก็ประเสริฐกว่าหลวงพี่เลยเลยเลือกเลือกการบวช
ครับ
ตรงนี้นะ
อืมเจ้าค่ะ
โอ้สาธุครับ
แล้วพอบวชแล้วเนี่ย พระอาจารย์ได้ เอ่อ นอกจากฝึกฝนอบรมตนเองเนี่ยนะเจ้าคะ จากการฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์ได้ไปรับบุญ หรือว่ามีหน้าที่ที่หมู่คณะมอบให้เป็นลำดับขั้นตอนยังไงบ้างเจ้าคะพระอาจารย์
ก็ พอบวชแล้ว ตอนนั้นจำได้ว่า พอขึ้นพรรษาสองนะหลวงพี่ก็ได้รับบุญพิเศษ ครับพระอาจารย์ท่านก็เลือกเลือกไปรับบุญที่อาสมบัณฑิต
อืม
ตอนนั้นไปรับบุญอุปถาก หลวงพ่อทัตตชีโวเนาะ คุณครูไม่เล็กของเรา ก็ขึ้นพรรษาสองก็ ก็ได้รับคัดเลือกเข้าไปจากในรุ่นทั้งหมดเลย
อืม
ก็ได้ไปรูปเดียวนะครับ
อืม
โอ
คือหลวง้พี่ได้ไป
โอ้สาธุ
นะก็ไปรับบุญอุปถากดูแลเรื่องความเป็นอยู่ แล้วก็เรื่องของ การดูแลสุขภาพ การดูแลปัจจัยสี่ให้หลวงพ่อ
อืม
ก็อยู่กับท่านมา
อืม
ปีครึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มาอยู่ที่กองกิจกรรมพิเศษ ตอนนั้นดูชุมชนรอบวัด นะก็ประทับใจเรื่องของการลงชุมชน
อืม
การลงบ้านกัลยาณมิตร แล้วก็ ไปรวมเด็กๆในชุมชนมาวัด ตอนนั้นจำได้เลย จัดรวมเด็กๆมาวัดนะทุกวันอาทิตย์ นะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่ที่สำนักสัทธาภิบาล
ครับ
นะก็ดูเรื่องของงาน เครือข่าย ตอนนั้นเขาเรียกว่าชมรม ไอ บี ที ซี ก็เครือข่ายในมหาวิทยาลัย ก็เป็นพระอาจารย์ลงไปเทศเขาเรียกว่าลงไป meeting น้องๆมาต่างๆจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลอะไรเงี้ยฮะ
อืม ครับ
แล้วก็มีงานอาสาสมัครที่วัดด้วยครับที่กองติดต่อสอบถามที่สถาภิบาล
โอ้ ครับ
ครับ
อืมเจ้าค่ะ
โอ้ ฟังเส้นทางการสร้างบารมีของพระอาจารย์นะเหมือนว่าบุญค่อยๆจัดสรรพระอาจารย์อย่างเช่นจากตอนแรกก็พรรษาสองพรรษาสามไปถวายการอุปถากคุณครูไม่เล็กหลวงพ่อทัตตาชีโวแล้วก็ไล่เรื่อยมาจนกระทั่งสร้างเครือข่ายคนดี
อืม
อยากให้พระอาจารย์ได้พูดทิ้งท้ายก่อนที่เข้าเบรกสองนะครับว่า พระอาจารย์ได้เห็นข้อวัดแล้วก็ปฏิปทาอะไรของคุณครูไม่เล็กหลวงพ่อทัตตาชีโวที่พระอาจารย์รู้สึกประทับใจที่สุด แล้วก็นำมาสู่การที่สร้างเครือข่ายคนดีที่ทำให้พระอาจารย์ได้หลักการตรงเนี้ยหรือว่าข้อวัดปฏิบัติตรงนี้ของครูไม่เล็กเนี่ยครับนำมาสู่การทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับ
ตอนนั้นประทับใจ ในทุกๆเรื่องของท่านเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของ ท่านมีหัวใจของพระโพธิสัตว์มากๆเลย หลวงพี่เห็นหลวงพ่อทุ่มเทงานพระศาสนาแบบเต็มที่เต็มกำลังบางทีท่านท่านลุยงานพระศาสนาจน
อืม
ต้องบอกว่าท่านเหนื่อยมากนะครับเราเราอุปถากตอนนั้นเราเราเห็นเลยพ่อท่านท่านเหนื่อยมากแล้วก็ข้อวัดปฏิบัติของท่านท่านดีมากเลยทั้งเรื่องของการปฏิบัติธรรม หลวงพี่เห็นท่านนั่งสมาธิ ไม่เคยขาดเลยนะเราก็ งานพระศาสนาท่าน ท่านไม่เคยเกี่ยงเลยหลวงพี่ชอบตรงนี้เวลามี
อืม
มีงานพระศาสนามาหลวงพ่อลุยทุกงานเลย เราก็เวลามีปัญหามาถึงหมู่คณะหลวงพ่อจะเป็นคนแรกที่ที่มาแก้ปัญหานั้น
อืม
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 แล้วก็ หลวงพี่ชอบความ ที่ท่านมีความเคารพต่อครูบาอาจารย์มากๆเลย โดยเฉพาะท่านเคารพต่อหลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ หลวงพี่ประทับใจมาก ก็เลยทำให้เราเรามีท่านเป็นต้นแบบเป็นไอดอลในการในการสร้างบารมี พี่ที่ก็เลยยึดท่านเป็นตัวอย่างในการฝึกตัวเอง คือมีความรู้สึกว่าอยากฝึกฝึกตัว ให้ให้ได้อย่างน้อยสักเสี้ยวหนึ่งของท่านก็ยังดี ก็เลยได้ตรงนั้นมาครับ
อื
อืม สาธุครับ
มค่ะ
ความรู้สึกประทับใจมากเลยเนาะ
อืมนะสิ่งที่พระอาจารย์ถ่ายทอดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พวกเราเห็น
ครับ
ในสิ่งที่คุณครูแม่เล็กทำมาตลอดจริงๆอย่างที่พระอาจารย์ก็ได้เห็นแล้วก็ได้นำมาเป็นตัวอย่างในการประพฤติปฏิบัติ
อืม ครับ
ต้องบอกว่าในช่วงหน้าเราจะได้มีโอกาสไปเที่ยวลพบุรีค่ะ
ครับ อืม
<laughs> ไปเที่ยวลพบุรีนะคะผ่านเอ่อเรื่องราวของพระอาจารย์นี่แหละแต่ไปเที่ยวแบบในในแนวบุญนะเพราะว่าไปฟังเรื่องราวการสร้างบุญสร้างบารมีของทีมงานที่จังหวัดลพบุรีต้องบอกว่าพระอาจารย์ไปตั้งแต่เหมือนรู้จักการสร้างวัดพระธรรมกายไหมคะทุ่งนาฟ้าโล่ง
ครับ อืม ครับ อืม
พระอาจารย์ก็ไปแบบนั้นเหมือนกัน
อ๋อ เริ่มจากแผ่นดินโล่งๆเลยนะครับ
เริ่มจากแผ่นดินโล่งๆเหมือนกันนะคะต้องไปดูว่าเรื่องราวการสร้างบารมีของพระอาจารย์ที่จังหวัดลพบุรีจะเป็นอย่างไรแต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ สักครู่ครับผม
อะไรแล้วแต่ใจ ของเรา